ตอนที่ สามสิบเจ็ด แฮปคนจริงจัง
ไอริจังสุขสันต์วันเกิดจ้า
ไอริ สุขสันต์วันเกิด
ฮะจำวันเกิดซะได้งั้นเหรอ ตุ๊กตาน้องแมวน่ารัก ขอบคุณนะ จะเก็บไว้ในห้องแล้วดูแลอย่างดีล่ะ ทำไมไม่ถ่ายเก็บเอาไว้เล่านี่มันวัตถุดิบชั้นดีในการไลฟ์สดเลยนะ
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
จดจดว่าแล้วเชียว
รู้สึกว่าไอริเนี่ยจะตรงข้ามกับอากิโตะเนี่ยนะครับ คืออากิโตะเนี่ยถ้าทุกคนยังจำกันได้นะ คือพี่แกเหมือนจะไม่ให้ถ่ายรูปนะ แต่ไอรินี่คือแกอยากให้ถ่ายอะ ตอนที่ สามสิบแปด จับมือกัน มิโนริกังวลใจกับคอมเมนต์รุนแรงที่เธอโดนระหว่างงานถ่ายทอดสด มือสมัครเล่นชัดๆเลย <laughs> หมุนติวไปลูกคางเลยดูสิ
ต้องพยายามมากกว่านี้ โอ๊ย เป็นอะไรไหม อย่าฝืนตัวเองสิ ฉันไม่เป็นไร แต่ฉันไม่อยากไล่ให้คนอื่นลงเหวไปด้วยดังนั้นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ตอนนี้คือทำงานหนักและทำให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วงนะ มิโนริ ฉันแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยในช่วงที่ผ่านมาก็เลยออกไปซื้อดีวีดีของฮารุกะจังมาดูแก้เครียด
เออ
ก็ยังพอทำช้าแค่อยู่นะแสดงยังไงดี มิโนริ คนจับมือเขาไม่ทำงี้กันนะ ฉันไม่หนีไปไหนหรอกค่อยๆพูดก็ได้
จริงๆฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก เป็นปกติอยู่แล้วนี่นะ
โอ้โห มิโนริ ถ้าจะขนาดนี้ไปเดอะแรปเปอร์เหอะ โอ้โห โคตรเร็วเลย <laughs> นับถือคนพากย์เลยครับ ตอนที่ซานคิว เรียกยังไง
ไข่ต่อไข่ต่อ
นี่พวกนาย ไคโตะเป็นหัวหน้าของที่นี่ใช่ไหม เราควรจะเรียกเขาให้สุภาพกว่านี้หน่อยสิ
เดาเลยนายอยากเรียกเองมากกว่าสินะ
สุภาพกว่านี้เหรอ
ให้ทุกคนเข้าแถว แล้วเดินไปทำกิจกรรมต่างๆในฐานนะ รอยยิ้มของเธอดูหลวมๆนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะทำให้มันแน่นเอง
แม่จ๋าแม่จ๋า
สึคาสะคงไม่พูดอะไรให้มิกุเป็นแบบนี้เนี่ย
เออ ฉันเปล่านะ โอ้ย มิกูทำไมต้องเป็นแม่ด้วยเนี่ย เป็นพ่อยังจะดีกว่า ตอนที่ สี่สิบ การรับมือภาวะตกต่ำ คานาเดะตกอยู่ในภาวะตกต่ำ มาทำอะไรกันเนี่ย นี่คานาเดะ ไหนบอกว่าตอนนั้นจะสร้างเพลงต่อไง ตอนวันเกิดอะจะไม่ได้เหรอ สภาพแบบนี้มันจะไปสร้างได้ที่ไหนกันเล่า ฉันลองมาหลายอย่างแล้ว มันคงจะดีกว่าถ้าได้ลองสิ่งใหม่ๆ ฉันมีมาม่ารสโปรดอยู่รสหนึ่ง และฉันก็ลองซื้อรสอื่นๆในยี่ห้อเดียวกันมา มาม่าเนี่ยนะ แล้วฉันก็วิ่งรอบหมู่บ้าน ปอลอวิ่งทำไมก่อน <laughs> แล้วก็เปิดม่านในห้องให้แสงแดดเข้า และฉันก็สลายโตเพราะฉันเป็นแวมไพร์ทุยอย่างกับการผจญภัยเลยแฮะ ถ้าฝืนทำอะไรจนเกินไปจะเหนื่อยจนทำอะไรไม่ได้เลยนะรู้ไหมเฮ้ย ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนี่ไงเพื่อน โลกที่พวกเขาอยู่นี่มันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ดิ จำได้แค่มาม่าแล้วก็ออกทะเลแล้วอะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่อ่านแล้วงงเหมือนกันนะครับ ก็คือภาวะตกต่ำของคานาเดะที่ว่านี่มันคืออะไรนะ คือมันอยู่ในเนื้อเรื่องหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่ามันเป็นคำศัพท์ข้างข้างนอกนะ ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ พูดตามตรงนะ วงนี้คือผมถามอะไรเยอะมากเลยนะ ตอนที่ สี่สิบเอ็ด เพื่อเธอ แต่นี้จะหวังพึ่งใครไม่ได้อีก สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday มิโนริ
Happy birthday มิโนริ
มิโนริ สุขสันต์วันเกิดนะ ความฝันเหรอ
เออเธอเป็นลมนะหากเรา
แต่ฉันอยากทำให้มันดีกว่านี้นะ
ถ่ายเอาไว้หมดแล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวนะ มิโนริจัง
นี่แหละครับ ดีใจจนเป็นลมของแท้ เอาจริงดูแล้วให้ความรู้สึกเหมือนฮินาตะจากนารูโตะเลยนะ แต่ว่านี่มันเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงนะ <laughs> ตอนที่ สี่สิบสอง เสียงกรีดร้องอันเจ็บปวด เร็วๆนี้จะมีการแสดงสด ลีโอนิดจึงฝึกซ้อม ฉันคิดว่าการจินตนาการว่าตัวเองแสดงอยู่หน้าคนดูก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าอย่างนั้นเราลองแสดงแล้วก็ดูคนดูที่เราวาดบนกระดานด้วยดีไหมล่ะ แฮปอลอมีเด็กขาดเรียนด้วย เอาล่ะ มาแบ่งกันวาดนะ เออ นี่คือผู้ชมในงานคอนเหรอ ความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวา รู้สึกว่ามีพลังออกมาจากภาพนี้จริงๆฮะโอ้โหน่าพวกเธอเองก็วาดบ้างสิ เออ ลืมไปเลยโฮนามิวาดรูปไม่เก่งอ่ะ เรื่องวาดไม่เก่งเอาจริงก็เข้าใจนะ แต่ว่ามันต้องถึงกับเซ็นเซอร์ขนาดนี้เลยเหรอฮะ